ไม่ว่าจะเป็นคุณยิ่งลักษณ์ หรือจะเป็นใครก็ตามถ้าทำโครงการเหมือนกับที่คุณยิ่งลักษณ์ทำมันเจ๊งเจ๊งเจ๊งแน่นอนคุณดูเผินๆนะ เราไม่ส่งออกสักอย่างราคาข้าวต้องขึ้นชาวนาที่เขาปลูกข้าวสาลีข้าวบาเล่เขาก็เปลี่ยนมาปลูกข้าวราคาข้าวเดี๋ยวเดียวก็ตกตกตกยกระดับราคาข้าวในประเทศเป็นไปไม่ได้แน่นอน เตือนตั้งแต่มันยังไม่ได้เกิดเหตุระวังนะจุดรั่วไหลมันจะโกงกินกันทุกระดับประทับใจดูข้าวไม่เป็นรัฐไม่มีโรงสีข้าวก็ไปจ้างเขาสีสีเสร็จก็ไปเก็บในโกดังก็ทำให้คนเนี่ยสร้างโกดังให้รัฐบาลเช่าเก็บเป็นข้าวสารสินค้าก็เสื่อมสภาพด้วยและถูกปลอมปนเอาแกบใส่บางส่วนอยู่ข้างล่างเอาข้าวหมกอยู่ข้างบนรัฐบาลส่งออกไม่เป็นไม่เคยส่งออกเองก็เลยกลายเป็นมีข้าว G2G เก๊เก๊เก๊มาวนเวียนมาขายในประเทศเพราะมันส่งออกไม่ได้ในที่สุดข้าวก็เน่าเน่าเน่าประชาชนเสียหายไป900,000 ล้าน และใครรับผิดชอบ
ถ้าเกิดเอาตามที่คุณชัยเกษมพูดเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้โกงนี่ก็คนอื่นเขาโกงคุณ
โง่โง่โง่โดยบริสุทธิ์แต่ศาลไม่เชื่อไปดูในคำพิพากษาสิครับคุณยิ่งลักษณ์ปล่อยปละละเลยหรือละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
คุณผู้ชมสามารถที่จะ คอยชมทั้งในช่องทางของ YouTube Watchdog Channel และ Around the World Thailand นะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ถอนพิษคุณผู้ชมก็จะได้รับการเตือนว่าเรากำลังถอนพิษกันอยู่จะได้มาชมกันครับจะได้มารู้กันว่า พิษในเมืองไทยมันเหลืออะไรกันบ้างครับ ไม่น่าเชื่อนะอาจารย์เป็นถึงนักกฎหมายใหญ่กับพ่นพิษเรื่องกฎหมายเสียเอง คือคุณชัยเกษม1ใน3แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์
ให้สัมภาษณ์เรื่องอะไร
ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปถามเกี่ยวกับกรณีคุณยิ่งลักษณ์จะกลับบ้านด้วยวิธีการใด คุณชัยเกษมครั้งแรกบอกว่าถ้าท่านทำผิดก็คงยอมรับผิด ท่านก็เป็นคนดีคนหนึ่ง เชื่อว่าจบลงด้วยดีจบสวยแต่ที่สำคัญเนี่ยประโยคนี้สิอาจารย์ผมอยากจะอ่าน ชัดๆตามที่คุณชัยเกษมพูดไว้เลยนะครับว่าท่านกลับมาผมก็ยังมองไม่เห็นเลยว่ามันจะเสียหายกับบ้านเมืองอย่างไร คนเราไม่ว่าใครหากช่วยกันทำงานเพื่อประเทศชาติแล้วเป็นประโยชน์ทั้งนั้นไม่มีโทษหรอกจะถึงขนาดว่ากลับไม่ได้นะกลับมาแล้วบ้านเมืองยุ่ง ผมยังไม่เห็นจุดนั้นว่าจะเกิดขึ้นเพื่ออะไรแล้วประเทศชาติจะได้อะไร
ผมคิดว่าคุณชัยเกษมเนี่ยพยายามเชิญชวนให้คนทั้งหลายที่ฟังแก
ครับ
ลืมของเก่าไปให้หมด
ครับ
แล้วก็บอกว่าการที่จะเอาคนไปติดคุกเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์หรอกเอาเข้ามา อยู่มองไปข้างหน้าดีกว่ามันไม่ได้อะไรขึ้นมากับการที่เอาคนติดคุก คุณชัยเกษมพูดด้วยอคติชัดเจน
ครับ
ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอย่าไปเอาผิดอะไรแกเลย ให้แกกลับเข้ามาแล้วก็คิดมองไปข้างหน้าก็แล้วกัน
ครับ
ผมว่าวิธีคิดอันนี้ก็คิดได้นะครับสำหรับคนที่มีความรักชอบพอกัน
อีกจุดหนึ่งนะอาจารย์ แกยังบอกว่า พูดถึงคุณยิ่งลักษณ์นะบอกว่าผมชอบท่านที่ท่านเป็นคนฉลาดฉลาดนะอาจารย์ แก้ปัญหาให้บ้านเมืองมากมายและเป็นคนกล้าตัดสินใจแต่ก็มีคนบอกผมว่าความฉลาดและกล้าตัดสินใจของท่านมันกระทบผลประโยชน์ของเขาเราเป็นกลางก็ต้องวินิจฉัยด้วยความเป็นธรรมกล้าตัดสินใจก็เลยกล้าทำโครงการจำนำข้าวไงอาจารย์ โครงการจำนำข้าวมัน เหมือนกับว่ามันไม่ทำอะไรเสียหายให้ประเทศไทยเลยนะครับ
ผมคิดว่าเราต้องพิจารณาในหลักการก่อน ไม่ว่าจะเป็นคุณยิ่งลักษณ์หรือจะเป็นใครก็ตาม
ครับ
ถ้าทำโครงการเหมือนกับที่คุณยิ่งลักษณ์ทำคำว่าคุณยิ่งลักษณ์ทำเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ฝีมือคุณยิ่งลักษณ์หรอกฝีมือของหลายคนที่อยู่ในทีมคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
ถ้าใครก็ตามที่ทำอย่างนี้ ผมคิดว่า มันเจ๊งแน่นอน การยกระดับราคาข้าวในประเทศเป็นไปไม่ได้แน่นอน
อืม
ผมจะบอกคุณว่าในฐานะที่ผม เป็นคนทำวิจัยเรื่องข้าว แล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่รู้เรื่องข้าวดีที่สุดในประเทศไทย แนวคิดอันนี้มันเกิดตั้งแต่สมัยคุณทักษิณเป็นนายก คุณทักษิณชินต่อระบบผูกขาด และก็คิดว่าถ้าหากว่าเราทำอย่างไรให้ข้าวผูกขาดในตลาดได้ จะได้ยกระดับราคาข้าวได้ วิธีคุณคิดของคุณทักษิณเคยคิดว่า
ครับ
จะไปชวนเพื่อนบ้าน มาร่วมกันผู้ส่งออกรายใหญ่ เพราะเราเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ ไปชวนผู้ส่งออกรายใหญ่คนอื่นเนี่ยมาร่วมกัน แล้วก็ภาษาฝรั่งภาษาเศรษฐศาสตร์เรียกว่า corner ข้าว คือเอาข้าวมาเก็บไว้
ครับ
และค่อยๆปล่อยเหมือนน้ำมัน
ครับ
เหมือนโอเปกเขาเรียกโอเรก
อืม
ราคามันจะได้ขึ้น ผมก็เคยวิพากษ์วิจารณ์ว่าข้าวมันไม่เหมือนน้ำมัน มันทำไม่ได้ แต่โอเค อันนั้นก็ผ่านไป มาถึงคุณยิ่งลักษณ์ ก็มีแนวความคิดคล้ายๆกันก็คือว่า ประเทศไทยส่งออกข้าวประมาณ1 ใน 3ของ ข้าวที่ส่งออกในโลก
ครับ
ประมาณ 30% 33% ที่เราส่งออก เราใหญ่พอสมควร เพราะฉะนั้น ถ้า เราปล่อยให้เอกชนส่งออกข้าว ปล่อยให้แต่ละคนส่งออกข้าว มันก็ไม่สามารถจะคุมราคาได้ แต่ถ้าเราคุมราคาโดยการที่รัฐเป็นคนซื้อหมดข้าวที่จะส่งออก
เขาจำนำนะอาจารย์ไม่ใช่ซื้อ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิอันนั้นเขาเรียกว่าเบี้ยวไปเรียกว่าจำนำถ้าเราจะซื้อใหม่ทั้งหมดและเก็บไว้ ราคาข้าวคงขึ้นแน่นอนเพราะเราเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ตั้ง
ครับ
30% ของ
ครับ
ปริมาณที่ส่งออกในโลกราคาข้าวจะขึ้นแน่นอน นี่เขาเรียกว่าคิดอย่างคนที่ รู้เศรษฐศาสตร์เรียนเพียงแค่คอร์สเดียวจริงๆและไม่เข้าใจตลาดข้าวดีพอ จึงไปคิดอย่างนั้นเพราะถ้าคุณดูเผินๆนะ เราไม่ส่งออกสักอย่างราคาข้าวต้องขึ้นเพราะเราส่งออกรายใหญ่ 30%
คือเราจำกัด supply เอาไว้อะ demand มันยังมีเท่าคิดเหมือนว่า demand มันจะมีเท่าเดิม
นี่คือวิธีคิดเหมือนพวกถนัดในการผูกขาด
ครับ
ผมพยายามเตือนก็ไม่ฟัง สิ่งที่เตือนคืออะไรตั้งแต่สมัยคุณยิ่งลักษณ์ ข้าวเราเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ก็จริง แต่ปริมาณที่ซื้อขายข้าวในตลาดโลกเทียบกับผลผลิตทั้งหมด มันแค่ 6% ผลิตได้100มันซื้อขายข้ามประเทศกันเนี่ย
ครับ
6% เราเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่ประมาณ1 ใน 3ของการซื้อขายข้าวระหว่างประเทศ 2% เศษ 2% ของปริมาณข้าวทั้งหมดนะที่ผลิตได้
ครับ ครับ
คนที่ผลิตได้มากที่สุดคือจีน
ครับ
เพราะจีนเนี่ยประเทศเขาใหญ่
แล้วเขาก็กินกันในประเทศไม่ได้ส่งออกมานอกประเทศ
และเขาส่งออกบางจุดแล้วเขาก็ซื้อบางจุดเพราะประเทศเขายาว
ครับ
ส่งออกและซื้อดีกว่า อินเดียก็ปลูกมากกว่าไทย เราเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ผลิตรายใหญ่หรอกเราเป็นผู้ผลิตเล็กมากถ้าเทียบกับพวกนี้
ครับ ครับ
คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณไม่ส่งออกไอ้ 2% เทียบกับผลผลิตทั้งโลก
ครับ
คุณคิดว่ามันจะทำให้ราคาข้าวสูงขึ้นได้ไหม
ไม่มันแค่2%เองอาจารย์เมื่อเทียบกับทั้งหมด
ใช่ไหมแต่มันลวงตาปริมาณ
ก็
2% เล็กนิดเดียว
ครับ
ประการที่2สมมุติว่า ยิ่งลักษณ์ถูกทำให้ราคาข้าวในตลาดต่างประเทศสูงขึ้นได้จริง แต่ละประเทศ เขาผลิตเพิ่มกันปึ๊ดเดียว 2% นี่หมดตูดเลยใช่ไหม
พอข้าวรอบหนึ่งเนี่ยมันแค่ไม่กี่เดือนเอง
รอบหนึ่งมัน120วัน 110วันบางเดี๋ยวนี้บางพันก็100วันด้วยซ้ำ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น ใน 100% เนี่ยนะ 98% เขาเบ่งขึ้นอีกนิดเดียว
ครับ
ไม่เหลือ
ฮะ
ประการถัดไป
ผมกำลังเดาว่าอาจารย์ถัดไปของอาจารย์นี่ก็คือว่า
คือ
ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันมีสินค้าที่ทดแทนกันได้
ในแง่ของผู้บริโภค
ครับ
และในแง่ผู้ผลิตด้วย
ครับ
ผู้บริโภคเนี่ยคนจำนวนไม่น้อย ไม่ใช่เขาต้องกินข้าวเหมือนคนไทย
อืม
เขากินขนมปังที่มันทำจากวีต
ครับ
เขากินสปาเกตตี้กินมันกินเผือกกินอะไรต่ออะไรเยอะแยะหมด
อืม ครับ
ที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรต เพราะฉะนั้นถ้าข้าวขึ้นได้จริงอย่างที่คุณยิ่งลักษณ์คิด ถ้าสูงขึ้นได้จริงเขาก็หันไปกินอย่างอื่น
ผมก็ไปกินมันบด
ใช่หรือไปกินสปาเกตตี้หรือไปกิน
ฮะ ฮะ
บะหมี่
กินขนมปัง
ในแง่ของผู้ผลิตก็เหมือนกัน ถ้าข้าวราคาสูงขึ้นจริง ชาวนาที่เขาปลูกข้าวสาลีข้าวบาเล่อย่างอื่น
ครับ
เขาก็เปลี่ยนมาปลูกข้าว
ครับ
ราคาข้าวเดี๋ยวเดียวก็ตก
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ หลังจากที่ทำอย่างไรก็ตามข้าวมันไม่ขึ้นหลังจากที่ยิ่งลักษณ์ ซื้อข้าวแล้วก็เก็บไว้และอ้างว่าจำนำข้าว รู้ไหมว่ากิตติรัตน์
แต่ ครับ
ลำพึงลำเพยออกมาสื่อไปค้นดูสมัยนั้น โอ้ผมเพิ่งรู้ว่าตลาดคาร์โบไฮเดรตมันใหญ่มหาศาลขนาดนี้
เอา
มาเรียนรู้เมื่อเจ๊งกันไปเรียบร้อยแล้วตลาดคาร์โบไฮเดรตมันแปลว่าข้าวสาลีข้าวบาเล่และข้าวทุกประเภทมันทดแทนกันได้
ครับ ครับ
ตลาดคาร์โบไฮเดรต
ครับ
อย่างที่คุณพูด
คุณกิติรัตน์เนี่ยเคยออกมาพูดด้วยซ้ำไปว่า รับรองว่าจะใช้งบประมาณในการจำนำข้าวเนี่ย น้อยกว่าในการประกันรายได้เกษตรกร ซึ่งใช้อยู่ประมาณ 5-6 หมื่นล้านเนี่ย แล้วผลออกมาใช้เยอะกว่ามหาศาล
และ 900,000 ล้าน
นั่นน่ะสิแล้วแกบอกว่าจะรับผิดชอบถ้าเกิดมันเสียหายมากกว่าหรือใช้งบประมาณมากกว่าประกันรายได้เนี่ยจะลาออกทุกวันนี้ยังไปเป็นแคนดิเดตเป็นประธาน
มหาศาลเลย
ธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่
เขาบอกว่าราคาข้าวจะสูงขึ้นอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยบอกรับจำนำข้าวในราคาที่สูงกว่าตลาด
ครับ
จำนำข้าวทุกเมล็ด
ครับ
ก็แปลว่ารัฐบาลจะรับซื้อหมด
ครับ
ถ้าคุณจะกินกันในประเทศคุณจะซื้อขายกันในประเทศคุณเชิญตามสบาย
ครับ
แต่ถ้าคุณอยากจะขายเพื่อส่งออกรัฐบาลซื้อหมด
ครับ
ผลปรากฏว่า 1. เจ้าหน้าที่ของรัฐอคส.ก็ดีกระทรวงพาณิชย์ก็ดี ไม่มีประสบการณ์ในการซื้อข้าวเลย ไม่สามารถดูได้ว่าข้าวเปลือกแบบนี้เป็นข้าวเปลือกชนิดไหนเกรดไหนมันดีมากน้อยแค่ไหน ก็ถูกเขาต้มอันนั้นที่หนึ่ง พอซื้อข้าวในราคาที่สูงกว่าตลาด คนอื่นเขาก็หยุดซื้อเพราะเขาซื้อไม่ได้ที่จะส่งออก ก็รัฐก็เป็นผู้ซื้อข้าวเปลือกหมด
ครับ
แล้วก็ดันไปจ้างสี
ครับ
รัฐไม่มีโรงสีข้าวโรงสีข้าวมีเป็นหมื่นโรงก็ไปจ้างเขาสี
ครับ
สีเสร็จก็ไปเก็บในโกดัง
ครับ
ก็ทำให้คนเนี่ย มาสร้างโกดังเพื่อมาให้รัฐบาลเช่า
ครับ
ตกลงคุณลองคิดดูข้าวปกติ เขาเก็บกันเป็นข้าวเปลือก
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะข้าวเปลือกเนี่ยมันมีเปลือกหุ้มตัวข้าวข้างใน
อืม มันเหมือนของยังไม่ฉีกซองอ่ะ
ถูกของยังไม่ฉีกซองเพราะฉะนั้นมันเน่าเสียได้ยากกว่าคือมันเสื่อมยากกว่า
ครับ อืม คือถ้ามันเป็นสินค้าคงทนเนี่ยสมมติบริหารนโยบายผิดเอาเก็บเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยออกมาขายทีหลังก็ยังได้
แต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ดันไปบอกว่าเราจะเก็บเป็นข้าวสาร เอาไปสีซะก่อน
ครับ
แล้วก็ไปเก็บเป็นข้าวสาร
ครับ
ตกลงสินค้าก็เสื่อมสภาพด้วย และ ถูกปลอมปนพอเอาไปใส่พับเอาแกบใส่บางส่วนอยู่ข้างล่างเอาข้าวหมกอยู่ข้างบน
เอาลมไว้ข้างล่างก็มี
แล้ว เอาลมมาข้างล่างมั่งเอาแกบมั่ง
เอานั่งร้านมาบังไว้ข้างล่างเป็นลม
แล้วในที่สุดพอเวลาไปตรวจมันก็ตรวจไม่ได้ใครจะไปแบกข้าวออกไปเพื่อจะดูข้างในคืออะไร
ครับ
อันนี้เราก็เตือนนะไม่ใช่ไม่เตือนนะว่าประสบการณ์เนี่ยในการที่รัฐไปซื้อข้าวเนี่ยมันจะเจ๊งกันหลายเรื่อง
ครับ
ในชั้นนี้คือเจ๊งอันที่หนึ่งดูข้าวไม่เป็น
ครับ
ถูกเขาหลอก อันที่สองค่าขนส่งค่าสีข้าวค่ากักเก็บ ถูกเขากินถูกเขาหลอกหมดอันที่สามคุณภาพข้าวจะเสื่อมลง
อืม
หรือถูกเขาโกงอีกและอันสุดท้ายก็คือว่า พอรัฐบาลจะส่งออกนอก ก็จะมีปัญหาอีกว่ารัฐบาลส่งออกไม่เป็นเพราะว่าไม่เคยส่งออกเอง ก็จะต้องผ่าน exporter คนอื่น ผ่านโบรกเกอร์แล้วรัฐบาลเองก็ถูกเขาหลอกตรงนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นมีข้าว G2G เก๊เกิดขึ้น
ถูกเขาหลอกหรือจงใจที่จะ หลอกร่วมกับเขา
อันนั้นแหละครับผมเนี่ยเตือนตั้งแต่มันยังไม่ได้เกิดเหตุ
ครับ
ผมก็เตือนว่าระวังนะจุดรั่วไหลมันจะโกงกินกันทุกระดับประทับใจ
ครับ
ตั้งแต่ชาวนาขาย
อืม
ก็เวลาไปซื้อจากชาวนาก็โกงกันไปชั้นหนึ่ง
ครับ
มาที่โรงสีก็โกงกันไปอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
เก็บเป็นโกดังก็โกงกันอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
และอีตอนส่งออกก็จะโกงกันอีกอย่างที่คุณตั้งคำถาม
ฮะ
เตือนแล้วไม่ใช่ไม่เตือน
ฮะ
ปปช.เขาก็เตือนว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ผลแล้วจะเกิดช่องว่างในการทุจริต
ครับ
แต่ตอนนั้นคุณจำได้ไหมว่าเขาตอบว่าไง
ตอบว่าไงอาจารย์ตอนนั้น
เขามั่นใจว่าทำได้แน่นอนและราคาก็จะสูงขึ้น และในที่สุด มันก็มีการโกงกินกันอย่างมโหฬารเลยตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำอย่างที่เขาชอบพูดใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ ถ้าเกิดเอาตามที่คุณชัยเกษมพูดเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้โกงนี่ก็คนอื่นเขาโกงคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้โกงคุณยิ่งลักษณ์แค่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ มีรัฐมนตรี หรือคนอื่นโกงข้าราชการโกง
ประการที่หนึ่ง ในหลักการแล้วมันไปเปิดช่องว่างให้มีการโกง เขาโง่ขนาดที่ไม่รู้เลย ว่าการกระทำดังกล่าวมีช่องว่าง หรือ เขาโง่ขนาดที่มีคนเตือนแล้วก็ยังไม่รู้เรื่อง อันนั้นที่หนึ่ง
อืม
ถ้าอ้างว่าโง่โดยบริสุทธิ์ไม่เป็นไรถ้าอ้างว่าโง่โดยบริสุทธิ์
ไม่เป็นไรจริงเหรออาจารย์
อ้าวก็ถ้าศาลเชื่อ ว่าโง่โดยบริสุทธิ์ไม่เป็นไร แต่ศาลไม่เชื่อ
อืม
แล้วถัดไปก็คือว่า คนที่ใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นเสี่ยเปียงก็ดีไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์
ครับ
คุณบุญทรง และรัฐมนตรีช่วยชื่ออะไรนะ
ภูมิสารผล
สารผลอะไรก็แล้วแต่และอธิบดีที่เกี่ยวข้อง
อ่า ครับ
ในที่สุดก็ต้องคดีกันหมดโดยการที่จะขายข้าวเพื่อจะส่งออกแล้วมาวนเวียนมาขายในประเทศเพราะมันส่งออกไม่ได้
ครับ ครับ
ในที่สุดข้าวก็เน่าด้วยอะไรต่ออะไรก็เยอะแยะ เพราะฉะนั้น เมื่อเรื่องเนี่ยมันไปถึงศาล ศาลท่านเนี่ยไม่ได้อยู่ดีๆก็ตัดสินว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ละเว้นหรือว่าละเลยเฉยๆ ตอนนี้พยายามออกข่าวว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเพียงแค่ ละเว้นหรือไม่ได้ดูแลให้ด
คือพยายามออกข่าวว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้โกงไม่ได้เงินไม่ได้ทุจริตไม่ได้เอาเงินเข้ากระเป๋า
ี
ศาลเพียงแค่บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ไม่ยับยั้ง
หรือบกพร่องโดยสุจริตอีกใช่ไหมพยายามจะออกข่าวอย่างนั้นใช่ไหมครับ
พยายามจะออกข่าวมันไม่ได้เสียหายอะไรเพียงแค่ไม่ได้ยับยั้งเฉยๆ
ก็เหมือนคุณชัยเกษมพูดใช่ไหม
แล้วที่สำคัญตอนนี้เนี่ยคนที่ ติดคุกทั้งหมดมันก็ออกมาหมดแล้วอาจารย์
เขาก็พยายามทำให้เห็นว่าคนที่ติดคุกไม่ว่าจะเป็นเสี่ยเปียง
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นบุญทรงไม่ว่าจะเป็นภูมิสารผล
ครับ ครับ
ทุกคนเนี่ยก็ได้ลดโทษไปเรื่อยๆแล้วก็ออกหมดแล้วจะไปเอาเรื่องอะไรเอาราวอะไรกัน
คือตราบาปของจำนำข้าวมันก็ค่อยๆทยอยหายไปหมดแล้ว
แต่ไปดูในคำพิพากษาสิครับ
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ไม่ใช่ละเลยปล่อยปละละเลยเฉยๆเลยถูกศาลลงโทษ
อืม
แต่ปล่อยปละละเลยหรือละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
จงใจ
มีเจตนา
ครับ
ให้มันเกิดการทุจริตเกิดขึ้น หรือรู้แล้วว่ามีทุจริตก็ไม่แก้ไข
ครับ
ก็แสดงเห็นให้เห็นเจตนาว่าตัวเองปล่อยปละละเลยโดย ทุจริต
ตอนนี้เนี่ยกระบวนการมันดูเหมือนว่านะอาจารย์ จากคำพูดของคำให้สัมภาษณ์ของคุณชัยเกษม คำพูดของคุณทักษิณที่บอกว่า คุณยิ่งลักษณ์จะกลับมา สงกรานต์ปีนี้นะครับเราก็จากการที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่าคนที่ติดคุกกับคดีเนี่ยก็หลุดออกมา หมดแล้ว
ก็เป็นการปูทาง
แล้วคุณยิ่งลักษณ์กลับมาเนี่ยอาจารย์ว่าบ้านเมืองมันจะวุ่นวายไหม
ก็คุณชัยเกษมก็พยายามพูดอยู่แล้วไงจะไปวุ่นวายอะไรกันนักหนาผู้หญิงคนเดียวกลับมา ให้เขากลับมาเดินหน้าต่อดีกว่าแน่ดีคนก็ลืมไปหมดแล้วมันกี่ปีแล้วล่ะ ตั้งแต่คุณยิ่งลักษณ์ทำมามันกี่ปีแล้วจะ 10 ปีอยู่แล้ว
โอ้ย 10 ปีแล้วอาจารย์เพราะสมัยนั้นมัน56 57 นี่มัน 68 แล้ว
ก็เขาเอาข้าวเน่ามาขายเมื่อเร็วๆนี้จำได้ไหมนั่นแหละที่เอาทำมาชิมข้าวให้ดูด้วยจำได้นะ
จริงๆแล้วตักแต่กลับ
<laughs> เพราะฉะนั้นคุณลองพิจารณาดูตรงนี้นะครับว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ครับ
สมควรที่จะคิดเหมือนชัยเกษมไหม
ครับ
ผมคิดว่าคุณชัยเกษมเนี่ยก็พยายามคิดในแง่ดี
ครับ
ในแง่ดีก็เฉพาะคุณยิ่งลักษณ์ที่เป็นพวกกัน
ครับ
เพราะฉะนั้น ของเก่าจะไปเอาอะไรกันนักหนาเดินหน้าไปก็แล้วกัน จนกระทั่งทางกรมราชทัณฑ์ใช่ไหม
ครับ
ออกกฎกระทรวงและออกระเบียบ
ครับ ครับ
ว่าให้ สามารถที่จะ ติดคุกที่บ้านแทนคุกที่เรือนจำได้
ครับ
และก็บอกว่าโทษที่ทำติดคุกที่บ้านไม่ได้ก็คือยาเสพติด
ครับ
นู่นนี่นั่นแต่ไม่พูดถึงเรื่องทุจริต
ครับ
อันนี้คนเขาก็มองว่า
อาจจะเป็นการปูทาง
มันเหมือนกับสมัยคุณทักษิณได้รับการปูทางไหม
ครับ ครับ
มันประเภทเดียวกันเลย
ผมว่าเรื่องนี้น่าแยกออกมาคุยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าดูเหมือนว่ากระบวนการ ยุติธรรมหรืออำนาจตุลาการเนี่ย กำลังจะถูก อำนาจฝ่ายบริหารเนี่ยเข้ามาแทรกแซง
สรุปสุดท้ายในเรื่องข้าวจำนำข้าว เวลาบอกว่าเป็นเรื่องเล็กๆคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร และรัฐบาลเสียหายประชาชนเสียหายไป900,000 ล้าน ถามว่าแล้วใครรับผิดชอบ ถ้าคุณบอกว่าเป็นเรื่องลืมๆไปซะเถอะแล้วก็เดินไปข้างหน้าก็แล้วกัน
ก็ประชาชนก็ลืมๆมันก็รับผิดชอบไปภาษีประชาชนก็จ่ายอยู่แล้วเป็นปกติก็เอาเงินภาษีเนี่ยแหละไปจ่ายหนี้ธกส.
ถือว่าเป็นค่าโง่ที่เราเลือกเขามาเป็นนายกอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็ ประชาชนก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรอาจารย์เสียภาษีก็เสียปกติเขาไม่ได้เก็บภาษีอาจารย์เพิ่มซะหน่อย
ใช่
อาจารย์ก็เสียเท่าเดิม
บ้านเมืองก็ไม่ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ <laughs> ก็ย่ำอยู่กันอย่างนี้โดยที่ไม่ต้องมีใครรู้เรื่อง
แล้วเขาก็ไปกู้หนี้เพิ่มอีกต่างหาก
ไม่รู้ แล้วบัดนี้คนก็ลืมไปเรียบร้อยแล้วว่าไอ้โครงการที่เรียกว่าจำนำข้าวของ ยิ่งลักษณ์นั้นเป็นยังไง
อืม
และอยากจะบอกถึงผลกระทบอีกทางหนึ่งของโครงการจำนำข้าว
ครับ
เพราะยิ่งลักษณ์บอกว่าซื้อข้าวทุกเมล็ดในราคาหมื่นกว่าบาทผมจำไม่ได้แล้วหมื่นเท่าไหร่เนี่ยนะ
15,000
ปรากฏว่าคนที่เขาตั้งใจทำข้าวดี เพราะคุณทำข้าวดีปลอดสารพิษ กินแล้วมีรสชาติอร่อยเป็นพิเศษมันต้องประคบประหงมต้นทุนมันแพง
ครับ
กับคนที่ ทำประเภท ซีซัวทำไปเรื่อยๆฉีดยาฆ่าแมลงใส่ปุ๋ยเร่งผลผลิตได้ข้าวคุณภาพไม่ดี และใครมันจะทำคุณภาพดี
อาจารย์จะบอกเป็นการทำลายคุณภาพข้าวไทยไปด้วย
โอ้มันทำลายเลยนะครับ
ครับ
คุณรู้ไหมว่า กลุ่มเกษตรกรที่อยู่ที่อีสาน สุรินทร์ศรีสะเกษยโสธร
ครับ
ที่เขารวมตัวกันเพื่อทำข้าวอินทรีย์ข้าวดีแล้วส่งออกไปเยอรมนีได้ราคาสูง
ครับ
กว่าเขาจะทำตรงนั้นได้เนี่ยเขาจะต้องตั้งใจที่ทำและทำเกิน3 ปีจึงถือเรียกว่าเป็นอินทรีย์
ครับ
และเขาจะคิดว่าแล้วเราทำไปทำไมเนี่ย
อืม
กลุ่มเริ่มจะแตก บางคนเริ่มจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นกูก็ปลูกข้าวเหมือนคนอื่นก็แล้วกันเพราะว่ายังไงก็ขายได้ราคาดี
ครับ อืม
ตกลงข้าวราคาดีเราก็ข้าวคุณภาพดีเราก็จะลดลง
ครับ
และในอนาคตคุณจะสู้กับใครได้
คืออันนี้จริงนะเพราะตอนที่ผมเรียนอยู่ต่างประเทศเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าบนชั้นขายของซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ข้าวไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นข้าวคุณภาพดี กว่าข้าวเวียดนามแต่พอตอนนี้เนี่ยมันทำให้ผมหวั่นเลยแหละว่า นอกจากว่าข้าวไทยคุณภาพมันจะสู้ข้าวเวียดนามได้หรือเปล่าเนี่ย คนในต่างประเทศเขาอาจจะห่วงขึ้นไปอีกว่าเฮ้ยแล้วข้าวที่เขาซื้อไปเนี่ย มันจะเป็นข้าว10 ปีจากโครงการจำนำข้าวหรือเปล่าตอนที่สำคัญเนี่ยก่อนสมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งพอหลังจากโครงการจำนำข้าวออกมาปุ๊บเนี่ย เราแพ้ทั้งเวียดนามแพ้ทั้งอินเดียเลย
อันนั้นใช่
เขาแซงเราเลย
ประเทศไทยเสียแชมป์ส่งออกข้าวอย่างที่คุณพูด
ครับ
ตอนนี้ไปอันดับ2อันดับ3เรียบร้อยแล้วเรา
เวียดนามกลายเป็นอันดับหนึ่งไปแล้ว
เวียดนามอินเดียเนี่ยเขาแซงเราไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
อันนี้ก็น่าอันนี้ก็เกิดขึ้นเพราะฝีมือเรื่องจำนำข้าวของคุณยิ่งลักษณ์แหละครับ
ครับโครงการจำนำข้าวนอกจากทำประเทศชาติเสียหายทุกวันนี้ยังใช้หนี้ไม่หมดเนี่ย ทำให้แบรนด์ของเราสิ่งที่ควรจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีของเราเนี่ย เสียหายไปด้วย
คุณจะยอมไหมว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าอย่าไปเอาเรื่องอะไรมากเลยยิ่งลักษณ์มาก็ให้กักบริเวณอยู่ที่บ้านสัก4 ปีก็แล้วกัน แล้วก็ลืมกันไปไหนๆมันก็ผ่านกันไปแล้วคนอื่นก็ออกกันมาหมดแล้วคุณจะว่าไง
ผมว่าไม่ใช่เฉพาะผมหรอกผมว่า อาจารย์เองก็เถอะหรือคนที่เพื่อนๆใน YouTube ที่ดูอยู่นี่ก็เถอะ จะมีความรู้สึก หมดความอดทนนะอาจารย์เพราะว่า ตอนพี่ชายกลับมานี่ก็น่าจะเป็น นักโทษคนแรกและคนเดียวในโลกที่ถูกศาลพิพากษาจำคุกแล้วไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่คืนเดียว แล้วถ้าน้องสาวจะมาทำอย่างนี้อีกเนี่ย ผมว่าคนจะหมดความอดทนมันจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้รู้สึกว่า ทนกับคนตระกูลนี้ไม่ไหวแล้ว
ถ้าทักษิณเขาบอกว่าเขาไม่อยากเอาตัวรอดแต่เพียงคนเดียว เขาทุจริตโกง โดยเรื่องของการพักโทษในเรื่องของการลดโทษได้ เขาก็ต้องทำให้น้องสาวเขาได้เพราะเขาต้องรับผิดชอบที่เอาน้องสาวขึ้นมาเป็นหุ่นเชิดเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องทำให้เหมือนกับตัวเขา
งั้นก็ปล่อยคนออกมาทั้งคุกทั้งหมดเลยอาจารย์เพราะว่าไม่ได้ทำให้ตัวของลำพังคนเดียวเนี่ยอาจารย์ ยังมีคนไทยตั้งเยอะแยะเขาบอกเขาจะกลับมาเลี้ยงหลานคนไทยทั้งประเทศตอนนี้ก็เป็นหลานเขาหมดแล้วเขาเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วประเทศไทยอาจารย์